เลยฟังทั้งมวลโอ้โหองโดนเสียงเสีงมันเสียงแบบมาตั้งใจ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 ชนอท่านผู้ฟังทั้งมวลนี่เชิญชวนแออัดอะไรมาฟังลำสัดูเหยียดยัดมากล้นท่าน้องดูให้ดีในวันนี้หนอนายใครพลาดโครมล้มไปต้องว่ากันให้หักคอ ีคนเสียมากลมทะลานอนแผงฉันจะให้ดมขี้รังแครที่รีให้เอกเปล่าเลยไม่ไหวไม่รังแพร่คุณผู้ชมกได้ยังไงมันไม่รู้วันไปได้ยังไงวันละวันมาได้ยังไงที่สี่มันเขียนไปอย่างนั้นปากไปให้มันถึงสมน้ำหน้าที่ปากกล้าสามหาวแะให้มันดมตัวเต่าที่หนวดเครามีขนมันถึงจะสาแก่ใจชนิดผู้ชาย น้อยมาหยาดทยอยอีกสักคนีสมเขาตากกล้าว่าหญิงให้เป็นสิ่งแล้วสามพูดจายาบยามล้วนแต่ความสักประดนรู้สึกมันโล่ออกเลยว่ารู้สึกมันคนมาหาเรื่องคุณาเรื่องหาเรื่องคเรื่องคุณทาให้แต่คุณแค้นคือนพูดจหาเรื่องทำยักษ์เยื่องยี่ย่อน ็พอจำได้ก็ขึืนมาสู้กับผู้ชายและทองจะใหญ่ขึ้นมาทุกคนใช่ใช่ใช่แลมาเพราะว่าขึนมาสู้กับผู้ชายทองจะใหญ่ขึ้นมาทุกคนตอนนี้ก็ใหญ่แล้วขนาดนั้นเลยอ้าวนมาสู้กับผู้ชายทองจะใหญ่ขึ้นมาทุกคนว่าจะให้แก้หรือไม่แก้เราพ่อแม่เจ้าค้าฟังผู้ชายเข้ามาว่าฟังแล้วช่างหน้าช่างหน ถ้าเผื่อว่าเป็นเรื่องจริงถ้าเรื่องจริงก็ยอมรับใช่ไหมคะ้าเยริงถ้าเรื่องต้าเรื่องจริงเนี่ยยอมยับจะจะจะยับจะจะใจยิ้มันทำกันเวลยิ้มทำกันเออยิ้มทำกันเออถ้าเรื่อช่ถ้าเรื่องจิจะพูดอีกไ พอเรื่องกอนวะถ้าเรื่องจริงก็ยอมรับไม่ถึงกับอับอายจะท้องเรียบท้องลายก็ท้องกันได้ทุกคนจะขอข่าวกำเนิดเมื่อก่อนจะเกิดมาเป็นกายถามหน่อยเธอไอ้ควายหญิงหรือชายปฏิสนโอ้อ๋ออ๋อุ้มท้องปฏิสนปฏิสนแปลว่าอะไรปฏิสนแปลว่าอะไรเขียนไปแล้วลืมเว้ยเขียนไปแล้วลืมเว้ยปฏิสนแปลว่าตายไม่ต้องพูดเกิดเหรอใช่ใช่ใช่ ไอ้เธอไอ้ควายหญิงหรือชายปฏิสนได้อุ้มท้องประคองกายแล้วมาตั้งหลายหลายเดือนควาพวกแกจะคาดเคลื่อนตั้งเก้าเดือนก็ยังไม่พ้นม,มายังงี้มาดูถูกโถ,กถกไอ้ลูกธรพีต้องจับหัวมันมาขายี้แล้วเอาไปตีกับถนนมันจะเหลือเหรอมันจะไม่เหลืออะไรเ<ล>ันจะเหลือไหมนันลปลูคนเดียวเลยต้องจับหัวมันมาขยี้แล้วเอาไปตีกับถนนมาลืมคุณผู้ให้กำเนิดนะ